เช็คเบิ่งว่าน้ำยางมันยังสิไหลเต็มหน้าไหลดีคือเก่าบ่หั้นนะครับ มีคนคอมเมนต์มาถามนะ น้ำยางยังไหลคือเก่าบ่หั้นนะ เขาเจ้าย้านแม่นยาเร่งหั้นนะ เบิ่งดูครับว่ามันเป็นได เบิ่งน้ำยางครับ อย่าเบิ่งต้นยาง
Yes!
เบิ่งน้ำยาง อย่าเบิ่งโครงงามของมัน มันบ่งามยางหั่น ยางมันขี้ฮ้าย เบิ่งบัดมันไหล เบิ่งน้ำยาง เอ้า เอาละครับ ต่อมา อ้าว ไหลคือเก่าอยู่ตัวละพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้าว่าบ่แม่นน้ำยางเหี่ยเบิดละบ่หั่นนะ ก็เลยมากรีดให้เบิ่งซะ มา ต้นต่อมามันก็ดู เป็นจังได มาแต่กรีดกินหลายแล้วครับ น่ะ ทำเห็นหายละ โอ้ เสียงเพลงมาใส่คือม่วนแท้บัดนี้ เอ้า เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่พุ้น ทางพี้ม่วนเต้นอยู่ทางพี้ มันต้องจังซี่ ยางหั่น ยางเปลือกสองเลยครับนี่ ต่อมา ต้นต่อมา เดี๋ยวบัดหยอดจังสิพามาเบิ่งอีก ออกดีไหม ต้นต่อมา ยางนี่ ต้นนี้เป็นต้นยางพาราครับ มันเกิดเอง มันเกิดเอง บ่ได้ปลูกนะ มันเกิดเอง แต่ว่ามันก็ไหลจังซี่ นั่น มันออกดีๆ ยางกลมนี่ครับ แจ๋ว ยางพาราเด้ เกิดเองนะครับ มาดู
Wow.
อ่ะ มา ต้นต่อมา
ว้าว
ผู้ลางคนว่า บ่แม่นหน้าตายเบิดแล้วบ่ ยางม้วนไหลดีๆ เจ้าหั่น กรีดให้เบิ่งแหน่ เป็นไดครับ หน้าตายอยู่บ่ พามาเบิ่งฮูน้ำยางอีกพร้อม นี่ ถ้าฮูน้ำยางหลาย แม่นมันย่อยบ่โดน มันก็ได้หลายครับ มันเม็ดใหญ่เนาะ เอา เดี๋ยวหยอดผมสิพามาเบิ่งครับ